สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง Supien IT นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนรหัส Facebook ในปีสองพันยี่สิบ
คือนายแสดงไปไหนมาครับ
นะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไหนนะครับ
ถ้าจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขั้นตอนแรก
ดีนะครับ
เราเข้าไปที่ Facebook เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นมากดที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนลงไปให้สุดแล้วมากดที่คำว่า
ได้แล้วอ่ะ ข้าวหน่อยได้ไหม
การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ
นี่ทำไม ขอโทษนะ
แล้วกด
ทำไมพี่ไม่
การตั้งค่านะครับ
ฉันไม่มีเพื่อนนะไม่อยากทานข้าวคนเดียวนี่
ผู้ใหญ่
แล้วมากด
ยังแต่ขนาด
แล้วมามาที่หัวข้อการรักษาความปลอดภัยนะครับ
วันนี้ขอโทษนะครับ
กดที่อันแรกเลยนะครับ
แค่นี้ก่อนนะ
แล้วมากดที่เปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้นะครับ
ใช่ไหม ได้ คุณพ่อให้ท่านตัดสิน
แล้วก็ใส่รหัสผ่านปัจจุบันนะครับผม
ไม่มา กูไม่ไปทุกคนไปเดี๋ยวนี้ อะไรคะ อะไรคะ
แล้วใส่รหัสผ่านใหม่นะครับ
สวัสดีจ้ะ
เดี๋ยวคุยกับอานายไปก่อนนะ ขอโทษนะคุณอัศนัย
อะไรคะ อะไรมีธุระถึงได้
แล้วกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ
เปล่า อะไรมาเยี่ยม
แล้วอะไรมาเยี่ยมครูด้วยหรือเปล่าคะ
เยี่ยมด้วยสิ เป็นไงบ้างครับ เห็นว่าอีกสองปีจะเอนทรานซ์แล้วใช่ไหม
อุ๊ย
แล้วกดดำเนินการ
อะไรจำแม่นจังเลยค่ะ ใช่สองปี
แค่นี้นะครับ
อะไรอยากกินน้ำอะไรคะเดี๋ยวอูหาให้
เดี๋ยวเราจะลองออกจากระบบนะครับผม
แล้ว แล้วอุ๊จะเข้าที่ไหนอ่ะ
อืมโอ้ยังไม่ทราบเลยอะค่ะต้องประเมินตัวเอง
ลองเข้านะครับ
โอ้เรียนไม่ค่อยเก่งอะค่ะ
จริงๆดอกโศกเขาก็จะเอนทรานพร้อมอุใช่ไหม
ใช่ค่ะพร้อมกัน
ความจริง น่าจะเข้าที่เดียวกันนะ ไปมหาลัยพร้อมกัน ไม่เปลืองดี
ดอกโศกเขาเรียนเก่งค่ะเขาเข้าที่ไหนก็ได้
โอเคครับ แค่นี้ครับผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ห่วงเรื่อง ห่วงเรื่องอื่น
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ